กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มีพระมาแบ่งปันชุดหนึ่งนะครับพี่ๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่องค์แรก นี่ องค์แรกเป็นสมเด็จนะครับ ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะพี่ๆ นี่ ด้านหลังเขียนว่าสมเด็จ ญาณวิทยาคมคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่ด่านขุนทดนครราชสีมา รุ่นสร้างถนน นี่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะพี่ๆนี่ต้องเอียงนิดนึง นี่ ยี่สิบมกราสองห้าสามเจ็ดนะครับ นี่ดูขอบตัด เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับด้านหน้าฝังตะกรุดหนึ่งดอก สวยๆครับหลังปั๊มลายเซ็นนะ หมึกแดง ตรงนี้เอาหนึ่งร้อยนะครับพี่ๆ ต่อมาก็จะเป็นล็อกเก็ตรูปถ่ายหลวงตามหาบัวนะครับ นี่มาในกรอบเลี่ยมแบบวินเทจมาเลยนะครับ นี่ด้านหลังเขียนพุทโธธัมโมสังโฆหลวงตามหาบัวที่ระลึกโครงการช่วยชาติห้ามจำหน่ายนี่ เอาหกสิบนะครับ อันนี้เอาหกสิบ นี่ ต่อไปจะเป็นแหนบนะครับ แหนบพระชัยหลังช้างนะครับก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ตรงนี้เขียน พระชัยหลังช้าง ขออนุญาต นี่นะครับ พระชัยหลังช้าง เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลงกล้องให้ดูนิดนึงครับ นี่ พระชัยหลังช้างครบสองร้อยปีนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้ากะไหลเงินนะครับพี่ๆสภาพก็ สวยคลาสสิกดีนะครับ นี่ ด้านหลังเขียนอายุ สี่สิบแปด พระรัตนกวีนะครับ นี่ นี่อันปากกาออกปีสองห้าสองห้านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เอาหนึ่งร้อยครับ อันนี้เอาหนึ่งร้อย ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญสมโภชพระศรีศากยะ ทศพลญาณนะครับ นี่ตรงนี้จะเขียน สมโภชพระศรีศากยะทศพลญาณ พระพุทธมณฑล สุทัศน์นี่พศสองห้าสองห้า ด้านหลังเป็นตาพปลนะครับ เหรียญนี้เป็นทองแดงลมดำนะครับ ด้านหน้ามีผิว ผิวเปิดนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็สภาพถือว่ายังสวยนะครับ นี่ครับพี่ๆพื้นผิวจะเป็นลักษณะเหมือนแอ่งกระทะนิดนึงนะครับ นี่ สภาพสวยครับ เอาร้อยห้าสิบนะครับองค์นี้ ต่อมาเป็นนี่เลยครับ เป็นพระแก้วมรกตนะครับ เป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะครับ รูปทรงเดียวกันกับเหรียญพระแก้วมรกตปี สองสี่กว่านะครับ นี่รูปทรงคล้ายๆกันนะครับ ด้านข้างเป็นลายดอกนะครับ นี่เป็นซุ้ม นี่เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ผิวเนื้อทองแดง ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกในการบำรุง พระพุทธศาสนา พว มิยสองศูนย์นะ ปีสองห้าสองศูนย์ ด้านหลังเป็นใบพัด เอยันใบพัดนะครับ ออกโดยสำนักพระพุทธศาสนานะครับ ก็มีพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็เป็นเหรียญปีลึกนะครับ น่าเก็บสะสมนะ ผมว่านะครับ นี่สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ มืดๆนิดนึงนะครับพี่ๆ วันนี้ฝนตกไม่มีแสงเลยครับ นี่ เม็ดประสกติดชัด มืดๆนิดนึงนะครับ อยู่ในเลี่ยมเนาะพี่ๆอาจจะส่องลำบากนิดนึงนะครับ เหรียญนี้เอาร้อยห้าสิบนะครับ สวยเลี่ยมพร้อมใช้ ต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับเป็นพระพุทธรูปปางลีลานะครับน่าจะเป็นเนื้อนวะนะพี่ๆเนื้อนวะแก่เงินนะครับนี่ ฐานเขียนวัดสระแก้ว ศรีสันเพชรนะครับ เป็น วัดน่าจะอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับเนี่ย ผมเห็นมันสวยดีนะครับ นี่น่าเก็บนะพี่ๆเอาไปเลี่ยมขึ้นคอก็สวยเลยนะครับนี่ องค์นี้เอาองค์นี้เอาหนึ่งร้อยนะครับ องค์นี้เอาหนึ่งร้อย ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่นิน วัดคอนบุรีนะครับอำเภอคอนบุรี นครราชสีมา เป็นทองแดงลมดำนะครับ นี่ ด้านหลังเป็นยันเหมือนพระปิดตานะพี่ๆ เขียนวัดคอนบุรีอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา สวยนะครับ รายละเอียดคมชัดนะครับพี่ๆ เส้นผมคมๆเลยนะครับ เหรียญนี้เอาร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆเหรียญนี้เอาร้อยห้าสิบครับ ต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้เป็นเข็มกัดนะครับแต่เข็มกัดด้านหลังนี่มันหลุดออกไปนะครับ องค์นี้เป็น เอ่อพระพระของสปป.ลาวนะครับของฝั่งประเทศลาวนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า พระบาง พุทธลาวันนะครับ แป๊บหนึ่งนะพี่ๆ พระบางพุทธลาวันนะครับ เป็นเหรียญของสปป.ลาวนะครับเป็นเหรียญยุคเก่านะครับเอ้ยเป็นเข็มกลัดรุ่นเก่านะครับน่าเก็บนะผมว่า เนี่ยอันนี้เอาไปเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับ สวยครับ เป็นทองแดง ลงยานะครับ นี่กะไหลทองนะ ผิวเดิมเป็นผิวกะไหลทองนะครับ นี่ก็จะมีผิวเปิดตาม กาลเวลานะพี่ องค์นี้เอาร้อยห้าสิบนะครับ นี่เอาร้อยห้าสิบ ต่อมาเป็นนี่นะครับ นี่ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หน้ากล่องเขียนที่ระลึกมงคลหลวงพ่อคูณปริสุทธโธกองทัพภาคที่สามสร้างรุ่นคูณบารมี เก้ายอด วัดป่าสามัคคี เอ้ยทอดพระป่าสามัคคี แปดหมื่นสี่พัน กองวัดณวัดชัยสถาน อำเภอสารภีเชียงใหม่ หนึ่งเก้ามีนาคมสามแปด นี่ ด้านในจะประกอบไปด้วยพระสามองค์นะครับนี่มีเหรียญแล้วก็เป็น ปกโพนะครับเอ้ยนาคปกนะพี่ๆ นี่เป็นนาคปกนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับองค์นี้ก็เป็นเนื้อเงินนะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวะนะพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นชุดกรรมการนะครับ นี่เนื้อเงินจะต่อโค้ดเลขเก้าตรงนี้นะครับ จะมีเนื้ออัลปาก้านะครับเหมือนกันเลยนะครับกับเนื้อเงินแต่ว่าจะไม่ต่อโค้ดนะ นี่นะครับต่อโค้ดเลขเก้าตรงนี้ นี่สภาพคลาสสิกนะครับ นี่ด้านหลัง ด้านหลังเขียนว่า กองทัพภาคที่สามจัดสร้างรุ่นคูณบารมีเก้ายอด พระเจดีย์เก้ายอดวัดชัยสถานสารภีเชียงใหม่พศสองห้าสามเจ็ดนะครับนี่ตรงกลางก็จะเป็นรูป เอ่อเป็นรูปเจดีย์นะครับ นี่ชุดนี้น่าจะเป็นชุดกรรมการนะครับ เดี๋ยวดูสององค์เล็กนี่นาคปก สวยเลย นี่นะพี่ๆ เป็นนาคปกจิ๋วนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน ไม่รู้ว่าจะลงกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ ผิวเสี้ยนๆสวยๆเลยครับอืม นี่ครับดูความคมชัดนะครับเดี๋ยวมาดูองค์นี้เนื้อเงิน นี่ สวยๆเลยครับ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ นี่ด้านหลังจะเป็นรูปหลวงพ่อคูณนั่งยองนะครับ หลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ สองห้าสามเจ็ด ซูมไม่ได้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสภาพสวยครับไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย นี่ เนื้อเงินมีผิวเหลือบม่วงนะครับ น้ำเงินม่วงๆนะ นี่ครับสวยเลย เป็นคราบของปฏิกิริยาออกไซด์นะครับอากาศทำปฏิกิริยากับผิวเหรียญนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆ หลวงพ่อคูณเอาสี่ร้อยห้าสิบครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่เลยครับ <coughs> แหนบหลวงพ่อโสธรนะครับ สร้างประมาณปีสองห้าหนึ่งสองนะครับพี่ๆนี่ตรงนี้เขียนหลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทรานะครับ นี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เก่าถึงยุคนะครับพี่ๆอัลปาก้าเก่าๆเนี่ยมันจะออกเป็นสีเหลืองๆอมเหลืองนะพี่ๆอมเหลืองอมเขียวนิดๆนะครับ สภาพสวยเลยนะครับมีรอยลานนิดหน่อยนะครับ รอยลานจากการปั๊มกระแทกนะครับ นี่ตรงนี้เป็นยันอุนะครับ นี่ สวยคลาสสิกมากครับ เนี่ยอันนี้เอาสามร้อยนะครับพี่ๆเอาสามร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด รูปวันนี้จะออกซีดๆนิดนึงนะครับสีจะเริ่มซีดนิดนึง นี่ ด้านหลังเขียนอายุ วันโนสุขังพลัง พระราชธรรมาภรณ์หลวงพ่อเงิน นี่ออกปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับสวยๆคลาสสิก องค์นี้เอาองค์นี้เอาสามร้อยนะครับพี่ๆเอาสามร้อยนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อเงิน ต่อไปก็จะเป็น นี่เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เนื้อกาไหลเงินลงยานะครับนี่ นี่ด้านหน้าเป็นลงยาเขียวแล้วก็ ลงยาสีเหลืองนะครับตรงจีวรนะ ออกปีสองห้าสามหกนะครับพี่ๆ นี่ สภาพถือว่าสวยเลยนะครับ นี่ ตรงนี้เขียนว่าอายุ แปดสิบห้าปีนะครับ นี่อายุแปดสิบห้าปีตรงนี้หลวงปู่หลิว นี่เอาสองร้อยห้าสิบครับผม มาในกรอบเลี่ยมวินเทจแต่ มันเริ่มลานแล้ว ต่อไปเป็นหลวงพ่อทองมาถาวโรครับวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดนะ เกจิดังจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ เป็นเหรียญอุดมทรัพย์นะครับเหรียญอุดมทรัพย์เล็กนะครับ เหรียญนี้ไม่ทันหลวงปู่นะครับ ออกปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับนี่จะเขียนบอกตรงนี้เลยนะครับ ปู่ทองมาถาวโรวัดสว่างท่าสีร้อยเอ็ด สวยครับเหรียญนี้ เอาสองร้อยห้าสิบนะครับ นี่สวยๆเลย สองร้อยห้าสิบ ต่อไปก็จะเป็น สมเด็จนะครับ นี่ สมเด็จรุ่นแรกนะครับพระอาจารย์วันอุตโมนะครับออกที่วัดถ้ำพวงนะครับราวๆปีสองพันห้าร้อย สิบเอ็ดนะครับ นี่ เอ่อกรอบมันมัวๆหน่อยนะครับพี่ๆมัวมากเลยนะครับไม่ได้มัวหน่อยนะครับ เนื่องจากอายุนะครับพี่ๆนี่ด้านหลังเป็นรูปเหมือนนะครับพระอาจารย์วันอุตโมหันข้างนะครับ ตรงนี้เขียนว่าพระอาจารย์วันอุตโมวัดถ้ำพวงนะครับเดี๋ยวจะเอียงแสงนิด นี่นะพี่ๆ มัน องค์นี้มัน เหลี่ยมมันเบลอนะ เนี่ย ไม่เห็นเลยครับ แต่สวยครับองค์นี้สวยสมบูรณ์เลย เนี่ยผมดูแล้วแทบจะไม่มีรอยบิ่นเลยนะครับ เหลี่ยมเก็บผิวอย่างดีครับเอาห้าร้อยนะครับหายากนะครับพี่ๆนี่ต่อไปเป็นพระกิ่งคำข้าวหลวงปู่สวงนะครับ ออกที่วัดสุทัศน์นะ ก็มีหลวงปู่หมุนนะครับ ปลุกเสกนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นผิว ชมพูนะครับผิวโทนชมพูนะครับ นี่ ดูหน้าตาคมชัด ดูนะครับรายละเอียดเนี่ยคมมากๆเลยครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นรอยเขาปาดเนื้อเกิน ที่มันปิ้นออกระหว่างกดพิมพ์หน้าหลังเนี่ยนะครับ นี่ระหว่างแม่พิมพ์รอยประกบแม่พิมพ์หน้าหลังนี่เห็นไหมครับ เป็นเนื้อเกินออกมาตรงนี้นะครับอันนี้รอยเขาเก็บนะครับ นี่ออกปีสามเก้านะครับวัดสุทัศน์นะ นี่สวยๆนะครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะพี่ๆ <coughs> เอาสามร้อยนะครับองค์นี้ องค์นี้เอาสามร้อยนะครับ นี่ ออกปีสามเก้าทันหลวงปู่หมุนแน่นอนนะครับ ต่อไปก็เป็น นี่สมเด็จนะครับสมเด็จวัดระฆังนะ เป็นสมเด็จแตกลายงาย้อนยุคนะครับออกปีห้าหกนะครับนี่ เห็นไหมครับตรงนี้จะมีโค้ดระฆังนะครับ นี่โค้ดระฆัง สวยๆเลยครับ <coughs> เลี่ยมเก็บผิวอย่างดี นี่นะครับ ความจริงเนี่ยมันจะมีรอยตาปั๊มจางๆอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเราแบบ มันต้องลงกล้องดีๆอ่ะพี่ๆต้องลงกล้องดีๆนะครับถึงจะเห็นนะครับแต่มันเลือนลางนะครับพี่ นี่ เอาร้อยห้าสิบนะครับตรงนี้ สมเด็จแตกลายงาย้อนยุคปีห้าหกวัดระฆังโคสิตารามนี่ ต่อโค้ดระฆังตรงนี้สวยๆเลยครับเอาร้อยห้าสิบครับ นี่สุดท้ายเป็นนี่ครับ <coughs> พระกิ่งเงินมาเสาห้านะครับนี่ วัดพระธาตุพนมนะครับนี่เป็นรูปพระธาตุพนมนะครับแล้วก็มีรูปพญานาคนะ นี่สวยๆเลยครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะพี่ๆ ความจริงเนี่ย ตรงก้นเนี่ย มันจะมีเนื้อผงพุทธคุณนะครับแล้วก็ปั๊ม มีตาปั๊ม ปั๊มเป็นรูปพญานาคอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันหลุดหายไปนะครับ นี่พิธีใหญ่นะครับ ปลุกเสก ก็มีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนี่ครับ นี่น่าเก็บสวยนะครับ แต่องค์นี้ก็ นี่นะครับ ผงพุทธคุณอุดตรงนี้หายไปนะครับ นี่จะต่อโค้ดสามที่นะพี่ๆนี่ ตรงนี้เป็นโค้ดเสาห้านะครับ ตรงนี้เงินนี่ ตรงนี้ทองนะครับนี่ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูครับ นี่ ทอง เสาห้า ตรงนี้เงินนะครับ นี่สวยๆพี่ นี่อันนี้เป็นคราบเบ้านะพี่ๆขาวๆเนี่ย นี่ สองร้อยห้าสิบนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจองค์ไหนก็ ทักเข้ามาสอบถามใน ไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ส่วนพี่ๆที่กดติดตามแล้วก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ นี่หลวงปู่ทองมา สวยครับ ผิวเดิมๆดี นี่หลวงปู่หลิว นี่จมูกโดนนิดนึงนะพี่ๆ นี่เขาก็จะลงยาหนาๆนะครับ มันเหมือนจะไม่สวยนะ แต่ความจริงมัน น้ำยาที่เขาลงยาสีนะมัน นี่นะครับด้านความจริงด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยัน แต่ว่าน้ำยามันทับผิวนะพี่ๆ แหนบหลวงพ่อโสธรเก่าจัดๆ ผิวเก่ามากๆเลยครับ สวยคลาสสิก ดูตรงนี้หน่อย นี่สวยๆครับพี่ ผมว่าน่าจะเป็นนวะแก่เงินนะไม่งั้นก็เป็นเนื้อเงินไปเลยนะครับเนี่ย ไปโฟกัสหน้า ก็สนใจท่านไหนพี่ๆท่านไหนสนใจองค์ไหนรายการไหนก็ทักเข้ามาในไลน์ได้นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ